รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
สนับสนุนโดย Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รายการของเรายังปักหมุดพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่จังหวัดระยอง แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมนั่งเรือไปเที่ยวบนเกาะเสม็ดกันค่ะ
ซึ่งการข้ามไปยังเกาะเสม็ดจะนั่งเรือสาธารณะทั่วไป หรือจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทก็ได้แล้วแต่เลือกได้เลยครับ ซึ่งบางรีสอร์ทที่นักท่องเที่ยวเข้าพัก เขาก็จะมีบริการเรือให้ด้วยครับ เหมือนทีมงานของเรานี่แหละครับ เข้าพักที่เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทก็จะมีบริการเรือสปีดโบ๊ทเฉพาะกรุ๊ปให้ด้วย
ว้า
โดยใช้เวลาเดินทาง
ว
15 นาทีถึง
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าท่าเรือนางยักษ์จะมีรูปปั้นนางยักษ์ขนาดใหญ่หรือว่าผีเสื้อสมุทรจากวรรณคดีไทยพระอภัยมณีของสุนทรภู่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ด้านหน้าค่ะ นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวบนเกาะเสม็ดก็จะต้องมีการจ่ายค่าธรรมเนียมเข้าเที่ยวชมเกาะด้วย เพราะอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดค่ะ ส่วนการเดินทางบนเกาะเสม็ดนะคะ สามารถใช้บริการรถสองแถวหรือว่าเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้
จุดแรกที่เราจะไปปักหมุดเที่ยวกันก็คือที่นี่ครับศาลเจ้าปู่ดำอยู่บริเวณหน้าด่านท่าเรือครับนักท่องเที่ยวสามารถมาแวะกราบไหว้ขอพรก่อนที่จะเริ่มเดินทางท่องเที่ยวบนเกาะเสม็ดได้ ซึ่งที่นี่คนบนเกาะเสม็ดนับถือ และก็มีความเชื่อเรื่องการมาบนบานศาลกล่าว ขอลูกขอบุตร และเรื่องของการเกณฑ์ทหาร ถ้าอยากได้ใบดำก็ต้องมาบนบานศาลกล่าวที่นี่ครับ
มาขอก่อนนะคะ
ถูกต้อง
และบนเกาะเสม็ดจะมีอ่าวและหาดให้เที่ยวอยู่หลายจุดเลย ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปปักหมุดเที่ยวกันที่อ่าวช่อ เป็นอ่าวที่มีหาดส่วนตัวเหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ต้องการความเงียบสงบจากธรรมชาติ โดยบริเวณนี้นะคะ นักท่องเที่ยวจะมาพายเรือคายักหรือดำน้ำดูปะการังบริเวณริมชายหาดได้เลย
ที่นี่จะมีที่พักไม่เยอะ ยกตัวอย่างเช่นเสม็ด Tropical Resort เน้นความเป็นธรรมชาติ ตกแต่งด้วยโทนสีขาวสบายตา มีห้องพักหรูหรา และก็มีระเบียงติดหาด มองเห็นวิวทะเลได้เลย ถ้ามากันเป็นแบบครอบครัวนะที่นี่ก็มีห้องพักขนาดใหญ่แบบ2ห้องนอน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยครับ
บนอ่าวช่อนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งที่พักที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คืออ่าวช่อแกรนด์วิวไฮอเวย์รีสอร์ทตกแต่งสไตล์ไทยโมเดิร์นร่วมสมัย เน้นโทนสีเทาน้ำตาล เหมาะกับคู่รักที่อยากจะมาฮันนีมูนแล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัว หรืออยากจะมาเล่นกิจกรรมทางน้ำนะคะ ที่นี่เขาก็มีบริการให้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณเอฟธัญนพของเราจะพาลงพื้นที่เกาะเสม็ด ผมอยากจะดูจริงๆว่าจะเข้าคอนเซปต์หรือเปล่า
อิจฉาอ่ะ
<laughs> ไปดูดีกว่าครับว่าวันนี้คุณเอฟจะพาเราไปปักหมุดเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเที่ยวครบรสกับผมเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวสีขาวกับเส้นทางท่องเที่ยวสุด Amazing Thailand จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ซึ่งเรามาอยู่กันที่เกาะเสม็ดอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองครับ และสถานที่แรกที่ผมพาคุณผู้ชมมาในวันนี้นั่นก็คือวัดเกาะเสม็ดครับ ซึ่งย้อนกลับไปในอดีตนะครับ วัดแห่งนี้เป็นสำนักสงฆ์แต่ว่าเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งเป็นเขตวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2555 ที่ผ่านมา เนื่องจากว่าในสมัยก่อนชาวบ้านที่อยู่บนเกาะเสม็ดแห่งนี้ เวลาที่จะทำบุญใหญ่ หรือว่าจะทำกิจทางศาสนานะครับ จะต้องข้ามไปบนฝั่งครับ ซึ่งนั่นทำให้เกิดความยากลำบากวัดเกาะเสม็ดแห่งนี้จึงได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นวัดที่ให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยที่อยู่บนเกาะเสม็ดแห่งนี้ สามารถทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งมีหลวงพ่อขาวครับเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มีความสูงถึง 15 เมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเกาะเสม็ดแห่งนี้ ดังนั้นที่นี่ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเกาะเสม็ดอย่างแท้จริงครับ ที่วัดเกาะเสม็ดแห่งนี้นะครับ นอกจากจะมีหลวงพ่อขาวพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วยังมีหลวงพ่อดำครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากหินศิลาแลง มีน้ำหนักมากถึงขนาดที่ว่าต้องใช้ชายฉกรรจ์ 10 คนช่วยกันยกครับ หลวงพ่อดำองค์นี้เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก โดยในช่วงเทศกาลลอยกระทงของทุกปีนะครับ ที่วัดเกาะเสม็ดแห่งนี้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวรวมถึงชาวบ้านสามารถมาปิดทองที่องค์หลวงพ่อดำได้ด้วยครับ คุณผู้ชมครับ พระอุโบสถหลังนี้นะครับเป็นพระอุโบสถหลังเดียวบนเกาะเสม็ดและเป็นพระอุโบสถหลังแรกของวัดเกาะเสม็ดแห่งนี้ครับซึ่งเป็นพุทธศิลป์แบบล้านนาผสมกับอีสาน แต่ว่าตอนนี้นะครับพระอุโบสถยังสร้างไม่เสร็จสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบนเกาะเสม็ดแห่งนี้ก็สามารถมาร่วมกันทำบุญในการสร้างพระอุโบสถหลังนี้ได้นะครับ และแน่นอนครับมาที่เกาะเสม็ดทั้งที เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับท้องทะเลและชายหาดที่สวยงามเราจะไปกันที่อ่าวน้อยหน่า จะเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนตามผมไปเลยครับ คุณผู้ชมครับและที่นี่คืออ่าวน้อยหน่านะครับจุดเช็คอินจุดที่ 2 ที่ผมพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันในวันนี้ครับหากย้อนกลับไปก่อนสถานการณ์โควิด -19 อ่าวน้อยหน่าแห่งนี้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับแต่ว่าภายใต้สถานการณ์แบบนี้อ่าวน้อยหน่ามีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่ฟื้นตัวกลับมาได้อย่างเต็มที่รวมถึงมีความสงบให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวครับ คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากเสน่ห์ความสวยงามความเงียบสงบเป็นส่วนตัวของอ่าวน้อยหน่าแล้วที่นี่ยังมีอีกหนึ่งจุดครับที่ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยนั่นก็คือการไปกราบสักการะขอพรที่ศาลเจ้าแม่ศรีทับทิมครับซึ่งท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่อ่าวน้อยหน่าแห่งนี้มาอย่างยาวนานเดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอพรศาลเจ้าแม่ศรีทับทิมกันครับ คุณผู้ชมครับและที่นี่คือศาลเจ้าแม่ศรีทับทิมที่บริเวณอ่าวน้อยหน่าแห่งนี้นั่นเองครับศาลเจ้าแม่ศรีทับทิมแห่งนี้นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่เกาะเสม็ดมาตั้งแต่โบราณโดยชาวบ้านที่ประกอบอาชีพทำประมงนะครับจะมีความเชื่อในเรื่องของการมาขอพรเพื่อที่จะให้เวลาออกไปหาปลาแล้วได้ปลาเยอะๆและสามารถเดินเรือไปทำมาหากินกลับเข้ามาที่ฝั่งได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับและมีชาวบ้านเล่าให้ผมฟังนะครับว่าปัจจุบันนี้ผู้ที่มาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวบนเกาะเสม็ดแห่งนี้ก็นิยมมาขอพรเจ้าแม่ในเรื่องของการขอบุตรหลานอีกด้วยครับโดยมีผู้ที่มาขอพรเจ้าแม่แล้วประสบความสำเร็จนะครับได้บุตรหลานก็มาสร้างเสามังกรถวายให้กับเจ้าแม่ครับนี่ก็คือเสามังกรนะครับที่สร้างถวายเพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าแม่นะครับที่ดลบันดาลให้เขาได้มีบุตรหลาน เรียกได้ว่านี่คือสิ่งที่ยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ศรีทับทิมได้เป็นอย่างดีนะครับหากคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวพักผ่อนที่บริเวณอ่าวน้อยหน่าแห่งนี้อย่าลืมมากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่ศรีทับทิมกันนะครับ เอาละครับหลังจากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งหาดซึ่งต้องบอกว่าเป็นหาดที่มีชื่อเสียงบนเกาะเสม็ดเป็นอย่างมากเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังนั่งกินลมชมวิวอยู่ที่หาดทรายแก้วนะครับซึ่งผมเลือกที่จะมาจบทริปท่องเที่ยวสีขาวบนเกาะเสม็ดแห่งนี้ที่หาดทรายแก้วครับซึ่งตอนนี้นะครับเกาะเสม็ดก็เปิดให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวได้แล้วและข้อดีคือตอนนี้ธรรมชาติที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์และฟื้นตัวอย่างสูงสุดแต่เวลาที่เรามาเที่ยวอย่าลืมนะครับเราจะต้องเที่ยวแบบมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคมใส่แมสตลอดเวลาเราจะถอดได้ก็คือต่อเมื่อมองดูแล้วรอบๆตัวเรานะครับไม่มีคนอื่นอยู่อาจจะถอดสักแป๊บหนึ่งมาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาเดี๋ยวผมนะครับจะนั่งชมวิวสวยๆแล้วก็หลังจากนั้นจะไปพายเรือคายักออกกำลังกายครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมได้มาออกกำลังกายและสูดอากาศอย่างเต็มปอดในรอบหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาครับอยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสความเงียบสงบ และความเป็นธรรมชาติอย่างสูงสุดของเกาะเสม็ดในช่วงเวลานี้แบบผม และทั้งหมดนี้นะครับคือเส้นทางการท่องเที่ยวสีขาวที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชม ต้องขอขอบคุณเส้นทางการท่องเที่ยวสุด Amazing Thailand แบบนี้ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวครบรสกันที่ไหน ต้องกลับมาติดตามกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ช่วงหน้าตระเวนกินร้านอาหารดินเนอร์สุดหรูบนเกาะเสม็ดเหมาะกับนักท่องเที่ยวสายปาร์ตี้ที่ร้าน The Grill Bar and Bistro ครับ
เช็คอินที่นอนกับเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทที่พักบนหาดทรายแก้วกับบรรยากาศติดริมทะเลที่มาพร้อมกับห้องพักสุดหรูช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดยยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
เรายังคงปักหมุดกันอยู่ที่เกาะเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
และในช่วงตระเวนกินวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปกินกันที่ร้าน The Grill Bar and Bistro ซึ่งร้านนี้นะคะก็จะมีที่นั่งเป็นเบาะชิลๆบนชายหาดแบบนี้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะนั่งโซน indoor ก็มีตัวร้านตกแต่งสไตล์ไทยโมเดิร์นใช้วัสดุไม้เพื่อให้มองแล้วรู้สึกถึงความอบอุ่นเป็นธรรมชาติ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศได้แล้วมาดูที่เมนูอาหารกันบ้างครับที่นี่มีถึง50เมนูเลยคุณโบ
ค่ะ โอ้โห
เริ่มจากเมนูแรก
ไปค่ะ
ปลากระพงนึ่งมะนาวปลากระพงตัวใหญ่มากปรุงมารสชาติจัดจ้านเปรี้ยวกลมกล่อมเมนูต่อไปยำเสม็ดแกลนวิววัตถุดิบจากทะเลใส่มาแบบเต็มที่ไม่มียั้ง รสชาติมันจะคล้ายๆกับยำสามกรอบ
ไปต่อกันที่เมนูต่อไปเลยค่ะนั่นก็คือส้มตำไทยกุ้งสดเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าจะตำแบบกุ้งสดๆหรือว่าจะเอาเป็นกุ้งลวกก็ได้รสชาตินะคะครบรสแซ่บแบบฉบับส้มตำเลยเมนูต่อไปนะคะข้าวผัดทะเลเน้นความสดของวัตถุดิบแบบวันต่อวันเลยส่วนเมนูต่อไปพิซซ่าหน้าต่างๆแป้งพิซซ่าที่นี่จะบางค่ะแล้วก็เขาทำแป้งเองด้วยเป็นสูตรจากเชฟระดับรางวัลพิซซ่าไปแล้วคุณผู้ชมค่ะมาต่อที่ซี่โครงบาร์บีคิวกันบ้างเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่การันตีความอร่อยอีกหนึ่งเมนูที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนั่นก็คือสเต็กกุ้งลายเสือเขาใช้กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆแล้วก็มีซอสให้เลือกหลายแบบเลยและที่ขาดไม่ได้นะคะร้านริมทะเลแบบนี้ต้องมีบาร์บีคิวไง
<chuckles> โอ้อันนี้ต้องมีอยู่แล้ว
ใช่แหมเห็นเมนูแบบนี้นะบอกตรงว่ากุญแจรถที่อยู่ในกระเป๋านี่คือแบบสั่นแล้วอะ
กุญแจรถลั่น
ใช่
<laughs> มาดูที่เมนูเครื่องดื่มกันบ้างครับ เริ่มจาก Blue Hawaii โดนใจวัยรุ่นที่ชอบถ่ายรูปแน่นอนเพราะมันสวยมาก
สีสันสวยสดใส
และรสชาติก็ดีมาก ต่อไป Mixed Fruit Shaved Ice
เก๋นะ
เป็นผลไม้รวมทานและสดชื่น ต่อไป Be Lively เป็นไซรัปสตรอเบอรี่ใส่น้ำแอปเปิลหวานหอมสดชื่นครับ ที่ The Grill Bar and Bistro ถือว่าเป็นร้านอาหารบนหาดทรายแก้วที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้แบบทุกกลุ่มเลย และช่วงนี้นะครับ เขาเริ่มผ่อนปลนให้มีการร้องเพลงได้แล้ว เพราะฉะนั้นบรรยากาศก็น่าจะแบบสนุกสนานคึกคื้นเหมือนเดิม
ค่ะ สนุกสนานใช้แล้ว ดูทุกอย่างครบเครื่องไปหมดแล้วนะคะ มาดูที่พักบนเกาะเสม็ดกันบ้างค่ะ กับเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทอยู่ติดริมหาดทรายแก้วที่นี่นะคะ เขาจะมีบริการตั้งแต่เรือข้ามฟากมาเกาะเสม็ดลูกค้าสามารถจอดรถฝั่งบ้านเพแล้วก็รอข้ามฟากได้เลยนะคะ ที่ร้าน Elefante Cafe เป็นร้านคาเฟ่ของทางรีสอร์ทบรรยากาศตกแต่งน่ารักเหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ชอบถ่ายรูป
อืม
ชั้นบนจะมีห้องประชุมให้บริการด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังมีเมนูอาหารหลากหลายทั้งไทยและยุโรปมากมายถึง 80 เมนูมีเมนูเครื่องดื่มที่ใช้เมล็ดกาแฟจากดอยช้าง
โอ้โห
ทางร้านเขามีไร่กาแฟ มีโรงคั่วเอง มีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
อืม
แล้วก็ยังมีเมนูเค้กของหวานให้กับลูกค้าได้สั่งทานกันอีกด้วย ทานอาหารอร่อยๆกันแล้ว ทานขนมกันแล้วจิบกาแฟแล้ว เมื่อถึงเวลาขึ้นเรือก็จะมีรถตู้มารับเราไปที่ท่าเรือสปีดโบ๊ทค่ะ คุณผู้ชมคะซึ่งค่าบริการรับส่งตรงนี้ทางโรงแรมเขาไม่คิดค่าบริการเพิ่ม สะดวกสบายจริงๆค่ะ
และจากท่าเรือเกาะเสม็ดครับ นั่งรถ2แถวมาที่เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทหาดทรายแก้ว 5 นาทีเท่านั้นครับ ตัวรีสอร์ทมีเนื้อที่ประมาณ
อืม
5 ไร่ เน้นความร่มรื่นของร่มไม้ ตกแต่งแบบไทยโมเดิร์นร่วมสมัย และที่สำคัญทีมงานเขาบอกมานะครับว่าที่นี่พนักงานบริการดีมากๆถึงมากที่สุด ประทับใจมากๆครับ
Confirm
ที่นี่มีห้องพักทั้งหมด 5 แบบ เราจะพาไปดูกัน 2 แบบก่อนครับ อย่างห้องนี้ครับ Deluxe Grand Exclusive เป็นห้องแบบชั้นครึ่ง ด้านล่างเป็นส่วนของห้องน้ำ ขึ้นบันไดมาด้านบนจะเจอกับห้องนั่งเล่น ที่มีกระจกล้อมรอบ สามารถมองเห็นวิวทะเล ห้องนอนเตียงนุ่มมากครับ ถือเป็นจุดเด่นของห้องพักที่นี่เลยทีเดียว มีระเบียงขนาดใหญ่ไว้รับลมชมวิวทะเล และก็จะมีอ่างอาบน้ำไว้ด้านนอก ให้นอนแช่ผ่อนคลายกันอยู่ด้านนอกด้วยคุณโบ
พิเศษตรงนี้จริงๆ ไปดูอีกห้องกันนะคะ กับห้อง Deluxe Classic เป็นห้องเตียงคู่ ตกแต่งแบบเรียบหรู มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีระเบียงที่สามารถมองออกไปเห็นวิวสวน ห้องนี้นะคะ เหมาะกับผู้ที่เข้าพักที่เน้นทำกิจกรรมในบริเวณโรงแรม มากกว่าการพักผ่อนอยู่ในห้อง
อืม
เรียกง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าไม่ชอบอยู่ในห้องนานๆ อยากออกไปทำกิจกรรมข้างนอกไปเดินเล่นชมวิวชมอะไร
อืม
ห้องนี้เหมาะมากๆเลยมาดูที่อาหารเช้ากันบ้างค่ะ
ครับ
จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์มีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารนานาชาติซึ่งที่เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทยังมีส่วนของห้องประชุมจัดเลี้ยงที่จุได้ถึง
อืม
100 ท่าน แล้วก็ยังมีโซนของฝากของที่ระลึกอย่างเช่น ผ้าพันคอ หมวก ดีไซน์เป็นแบบของตัวเองที่ไม่เหมือนที่อื่นด้วย ส่วนกิจกรรมทางน้ำก็มีเรือคายักให้กับผู้เข้าพักฟรีด้วย หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดำน้ำนั่งเรือยอชเที่ยวชมเกาะก็สามารถติดต่อกับทางรีสอร์ทได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะเขาแอบกระซิบมาว่าช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่นที่พิเศษสุดๆจริงๆค่ะ
ข่าวประชาสัมพันธ์สัปดาห์นี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลท่องเที่ยวทะเลบัวแดงบึงหนองหานอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีอพท.ขอเชิญเที่ยวชุมชนบ้านหินเทินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สัมผัสวิถีชาวสวนมะพร้าวการทำน้ำตาลมะพร้าวและการทำน้ำมันมะพร้าวเรียนรู้วิธีการปลูกกุยช่ายการเลี้ยงหมูไร้กลิ่นและการเลี้ยงผึ้งโพรงสนุกสนานกับกิจกรรม100 เม็ดกะลาติดต่อได้ที่ชุมชนบ้านหินเทิน และขอเชิญเที่ยวชุมชนบ้านถ้ำเสืออำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีทำกิจกรรมปั้นกระสุนเมล็ดพืชเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของป่าเรียนรู้การทำธนาคารต้นไม้การทำไข่เค็มสมุนไพรการทำทองม้วนและลิ้มลองอาหารชุมชนนักท่องเที่ยวสามารถมานอนบ้านโฮมสเตย์หรือเลือกกางเต็นท์สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดติดต่อได้ที่ชุมชนบ้านถ้ำเสือ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กับการทำซี่โครงหมูอบสับปะรด
ว้า
เป็นเมนูอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อของชุมชนอ่าวน้อย
ว
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับคุณผู้ชมครับแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนา ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ